บ้านสวนลุงสงเริ่มติดตั้งระบบไฮโดรโปนิกเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันที่ 7 นะครับเราเริ่มการเพาะ กล้านะครับ โดยเอาเมล็ดผัก Green oak Red oak เนี่ยใส่ลงในรางปลูกนะครับ วันที่ 9 กรกฎาคมก็เริ่มงอกนะครับ แล้วว่าอีก1สัปดาห์คือวันที่ 16 นะครับ เราได้ทำการเติมสารละลายปุ๋ยให้แก่ ต้นผักของเราเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ เราจะเป็นการเติมสารละลายครั้งที่ 2 นะครับ เรามาดูว่าการเตรียมอะไรบ้างนะครับ เราได้เตรียมสารละลายของเราก็คือสารละลาย A กับสารละลาย B นะครับ หลักการเติมสารละลายก็คือเติมสารละลาย A 2 cc ต่อน้ำ1ลิตร สารละลาย B 2 cc ต่อน้ำ1ลิตร แล้วผสมให้เข้ากันนะครับ ว่าเตรียมวัสดุผสมให้เข้ากันนะครับ ผสมกันเพื่อไปเติมในรางผักของเรานะครับ เรามาดูผักของเราว่าได้วิวัฒนาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับผักไฮโดรโปนิกของเราตอนนี้นะครับ ก็เริ่มโตนะครับ เริ่มโตนะครับ เริ่มโตจะเห็นว่า ผักก็ เริ่มงอกขึ้นมานะครับ การเติมสารละลายปุ๋ยให้แก่ผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ เราเติมสารละลาย A และสารละลาย B นะครับ ในสัดส่วน2 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ คือสารละลาย A 2 cc นะครับต่อน้ำ1ลิตร และสารละลาย B 2 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ผสมเข้ากันแล้วครับ แล้วก็พาไปเติมในรางปลูกนะครับ ในรางปลูกนะครับ ซึ่งน้ำที่เราเตรียมไว้ในรางปลูกนั้นนะครับ ก็ประมาณ ในถังน้ำยาก็ประมาณ 5 ลิตรนะครับ เราใช้ประมาณ 10 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ แล้วก็เติมลงในรางปลูกได้เลยนะครับ การเติมนะครับเราก็ ใช้วิธีเหมือนเดิมคือ หยอดน้ำลงไปในหลุมนะครับ หยอดน้ำลงไปในหลุมนะครับ หยอดน้ำในหลุมเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันจะง่ายต่อการจัดการนะครับ ผักเมื่อปลูกแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าผักของเรากำลังเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับพยายามเติบโตขึ้นเรื่อยมีความสวยงาม มีการเจริญเติบโตขึ้นสวยงามนะครับผัก Green oak นะครับ ผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ ที่ปลูกทั้งหมด 5 ราง 30 ต้นนะครับ ประกอบด้วยผัก สลัดชนิด Green oak นะครับ18 ต้นนะครับ แล้วก็ Red oak 12 ต้นนะครับ เราดู ลักษณะของผักนะฮะ Green oak ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ผักจะมีสีเขียว สดตลอดเลยนะครับ ซึ่งสังเกตได้ง่ายนะ ส่วน Red oak ก็จะเริ่มเป็นสีแดงนะครับจะเริ่มเป็นสีแดง สีแดงคล้ำๆนะครับ แต่เมื่อผักมันเจริญเติบโตมันก็จะ สามารถเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนนะครับ Green oak นี่อายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 45 วันนะครับ เราสามารถรับประทานได้ ส่วน Red oak ก็ประมาณ 55 วันนะครับเราก็สามารถรับประทานได้นะครับ ทั้งหมด 30 ต้นเลยนะครับ 30 ต้น รางละ6ต้นนะครับ ก็เป็นผลผลิตที่สามารถนำบริโภคในครัวเรือนนะครับเรา สามารถปลูกผักกินเองได้เลย โดยไม่ต้องใช้ สารพิษสารเคมีในการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะผักพวกนี้มันทนทานต่อโรคแมลงนะครับ เราสามารถใช้บริโภคในครัวเรือนได้เลยครับ วันนี้ ผมก็ขอจบการนำเสนอ การวิวัฒนาการการปลูกผักไฮโดรโปนิกของเราเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันสัปดาห์หน้าในการเติม สารละลายครั้งที่ 3 ต่อไปนะครับ เราจะได้ดูความเจริญเติบโตของมันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ